มาออกกรลังกายเนี่ยมือเช้าเบื้องวิ์เบื้องเนาะ,ะสมบรรยากาศแถวบ้านบ้านเป็ดนี่แหละเนาะอยู่นอกเมืองพิเดอร์เนาะบริเวณในเมือง สบายดีสบายดีเป้งขี่รถทีบออกกำลังกายโอ้ยไปจอบเบิ้งหานขายเครื่องเมขี่รถทีอออกกำลังกายไปจอบเบิง้งไปเอาหมักต้องมาสิเอามักต้องไปต่ำกินอยู่บอเเฮดเวียก เส้นทางก็ทีเป็นแบบนี้แหละบ้านเฮาเนาะแถวสวนบทโอ้มัมเ็นบุกับบนนอกหลายปันไดน,นอกเมืองอยู่หางจากใน,นเมืองมาสาสิบกว่ากิโลเมตรโอหอบแล้วเดีดนี่นะหอบแล้วเปร้งวุ้ออกกับนงกายดนละ <laughs> โอ้ <laughs> เดี๋ยวพี่พาไปเบ่งต้นหมักต้งโอ้ปวดขาได้บ้านี้หายใจแบบว่าหอบอะไรอ้วนหลายเนาะบอกกำลับบงไก่เมย์ม่ะขี่มาเบ่งห้านให้เนีย่ยบ้ดนหนึง่งคนเกือไใกลอยู่อะไวะาด้เปิดห้านขายเครื่องเมยโอ้หมักต้งเบ่งไหมพามาเบ่งได้นี่ เสียหมักต้มไปต่ำกินนี่ของการอกองสันเ <laughs> ดยียวเมื่อยหอบพรดูกำลังกายวดนะนี่ยลายยูเนาะดิมันคือบุญชัดปัไหานนภาพนี่เนาะมันปินแล้วแดข่าวผ้าข่าวพวด Oh, con mua bò lê chừng đấy con mua bò khuyên áo lời ô con mua là biển xịt con chẳng bạn nhưng mua như bò đi lại bò con mạo đấy อะไรต้นมันนะแสงทรงมาทางนี้เนาะแป๊บเดียวหนึ่งมดแล้วนี่คือชิมนกระเจ้ามาเก็บเอาเก็บออกไปกินนะสมกินเซลอะไรเนาะมันตำดิเฮ้ยยื้อกันเถอะโอ้หมักงาขวักลายแท่ว่าติดส่งมาอะไรนี่ <laughs> เอาไปตำเอาไปตำป้าใบข้าเจ้ากลับมาเอาแหละมันมันอยู่แขมทางเนาะปันป่นเ,นเ,นเนพื่นนอนบ้านกินฮุ้นมาเอาเมเป้งมาเอาไปกินเด้อพูนะเป็นให้เป็นว่าพูนะเห็นบ่อพวบแบบง่ๆห็นนะตายเนาะพูนะดกขนาดยังวะมาเอาไปมาเอาไปกินมาเอาไปตำตำซะอีป,ปู <laughs> โอ้เฮ้ได่สิเอาได้มันกะชีแหละมากกอยู่เดอ้อดกอยู่มันรลุนตัวนี้นะ่าจะเป็นขา้ามาหลักเมื่อกี้นี้นี่มันข้าเ,าเก็บบูมัดค้นว่าอันนั้นผู้เรียนได้ยินเสียง พรว่าได้ยินเสียงว่าอันสิมาเอาเต็มมืดว่าซั่นเด้กรจังสิมาลักคัะบ่งแผนวางแผนมาเอามักตองกระจัปอยอันนั้นกระจปอยงัวบรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้แหไปปอยงัวปอยเอ่ยเนาะ อันนี้ก็มีเส้นสายไฟฟ้าแห้งสูงอู้หูเจ้าป่อยง่ะโอ้ซูมเข้าไปมันบุษัทเป็นไ,นไรน้ำลายไหลแล้วมันบอน้ำลายไหลอู้วมันคือบัวกองเป็นดอกอีหลีมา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 ,มาเอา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 เอาไปปลูกแดดเนาะเอาไปไปลูกนะพูดนะ ه, พวไดยกับวัสันโมเมนธรรมดาเยอะอยู่ลายอยู่เนาะลายอยู่เดิเป็นลายขนาดคนคนซื้อเดอ้อเนาะขายเด้เนาะทั้งขายทั้งกินเนาะอืมว่าชิเก็บไปขายให้อาลอกกระลิงยวนดองมักต้องนะนะพอได้เงินซื้อเปลี่ยนอาหารแนวอื่นเนาะนีะ่น มันเป็นลายลี่ได้นี่ดกขนาดได้หน่เนาะฮ่าฮ่าาเมื่อเราละสิไปหาด้วยมามามาคุณนะเป่งเป็น,ปนให้เป็นว่าออ่อน้อนบอกคุณเรื่องเลยมารีวิวรีวิวต้นหมักต้องให้เบ่งเนาะต้นหมักต้องหรือว่าหมักต้องกระท้อนนั่นเองเนาะ เออข้าพระเจ้าสิไปเก็บกะปูอยู่ทงหน้ามาตำใส่มักต้องกินเนาะสิตำปูตำม,มักต้องใส่ปูนาะใส่ผักขะแยงกินโซเยอะๆจ้าให้คนน้ำลายไหลน้ำเดอ้อ <c oughs> ให้คนน้ำลายซึมน้ำเดอ้ <c oughs> อเป็นบุขึ้นไล่บอเมอื่อนี้ ขึ้นแม่ไปเฮ็ดเวียกมื้อนนี้นะสิไปเฮ็ดเวียกแล้วสิไปห้อยไปแฟนน้ำดอกเมื่อวานนี้บอได้ไปเมื่อวานนี้นผู้คมหลายพมหลายเนาะเออมึงมึงมัดมีการบล็อปด้วยสิ ตอนเศ้าดิตาวินก็ประมาณนั่นแหละเพินไปไล่งัวเพินไล่งัวเพินไป,นไป,ไปมัดงัวตอนเศ้าๆได้ค่ะหลายคักอีลี่มาเอาไปดองเนาะอยากเอาโอสิปติตโตลูกค้าก่อนขาข่ห้เมร์ก่อน เอาไปคายเลยมานสดงมือนี่โบได้ไปลูกเป็นไข้อีกแล้ววะโอ้มือนี่โบได้เป็นไข้แล้ววะโอ้เศร้าวไปวๆเด้อคนน้อยนะเบืองแยงเราดีๆอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อบเลจังไหนแล้วคือไข่นั่นแท้ไข่อีกละเย้ช่วยเรากินน้ำเย็นเด้อให้หักษาอุณภูมิให้อบอุ่นจึงโบเป็นไข้ เป็นห่วงเทยเดีเป็นไข่นี่นะเนาะถ้าเป็นลลานเป็นขื้นกันโอ้โหดิน,นั่นแหละใจนี่นะเนาะเขากระบทสบายใจแหละทนไใก้เศร้าไปไวมเด้อเป็นห่วงเด้อเออโบขึ้นกะย่าเบิ้งลูกกอนขึ้นแล้วจังแยาไไร่จังขึ้นเนาะอืมพักผ่อน เบิงแยงลูกแฮนเสาไข่ก้อนเนาะแล้วจังค่อยขึ้นเด้อเบิงเบิงเด้อบิงลูกดีๆเด้อเรื่องไรเรื่องเอ๋ยอย่าฟฝ้ามานเธอให้ลูกเสาไข่ก้อนโอเคแล้วเด้ออันขอบใจลหลายๆเด้อเพ่งเนาเพ่งสาวลาวอินเจแปนเนาน้องเพ่งเนาสาวลาวเนาอ,อยู่ในประเทศญี่ปุ่นเนาะอินอเจแปนขอบใจลหลายๆที่มาให้กำลังใจเด้อ แล้วก็น้องเป็งอยากเป็นตลกเพื่อนวะน้องก็มาให้กำลังใจน้อขอบใจหลยๆเอ้ยว่าสิาลงแล้วลงไล่แล้วพดอดีขี่รถทิพมาก็เลยว่าปั่นรถทีบออกกำลังกายแล้วก็สิมามาเบิ่งต้นหมากต้องมาเอาหมากต้องไปต่ำนี่แหละไปกินยุ่หของการ่าก็ได้เท่านี้เ๋้วอัน ได้ไปเห็ดงานไปแต่เศร้าเลยโอ้ดโดยดๆแมนละเออเออเออเบิ่งลูกดีๆให้เศร้าไวๆเด้อให้่วยให้เศร้าไวๆเบิ่งเราดีๆใครวัดวะข่รยังบุได้ไปห้องหมอวะมือกับซีซันเนาะโอเคเอ้ยลงเลยด้อเจาหมักต้องก่อน บบได้ไปหาใส่ดิฉันมาเออเบิ่งเยงเราดีๆสะนะ่ะเบิ่งเยงเอา,ายาให้กินให้เศร้าไวๆเ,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 เด้อเด้อเบิ่งเราดีๆเด้อแหลยังมาเอ้ยกับอวยพรให้เศร้าไวๆเดอ้อสูอ้ๆเด้อ เออเมื่อวานนี้ไปหาหมอแล้วมันบอกมน่าจะดีและแหละกันไปหาหมอแล้วนาเพิ่นกระิกวดบางนั้นบางนี้แนละยเนาะโอเคสู้ๆเดอ้อบายบายลงคนเนาะจะเก็บเอาหมากตองแล้วก็จะเมื่ออาบน้ำอาบในใหเตรียมไปเวียกไปงานขึ้นกันสู้ๆเดอ้อไปละเดี๋ยวจังมาไหมเดี๋ยวจังมา เก็บมักตองไหมเมื่อหน้าเมื่อหน้าโอเคบายบายบายขอบใจหลายๆน้องปิง